ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่องเชฟศรีพยัคฆ์กันอีกเช่นเคยและตอนนี้อยู่กับรายการเชฟไดอารี่นะครับผม ก็ผมขอแนะนำตัวผมชื่อเชฟชื่อจริงชื่อว่าปฏิภาณศรีพยัคฆ์นะแล้วก็อายุอยู่ที่21ปีกว่าๆส่วนตัวเป็นคนที่ก็มีงานอดิเรกที่จะเป็นแบบเล่นเกมดูการ์ตูนเหมือนเด็กทั่วไปเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเป็น footage ที่เอาไว้ตัดต่อหรือว่าจะเป็น footage ที่เป็นคลิปต่อเนื่องกันหรือว่าอีกเป็นอีก part หนึ่งของตัวผมเองอะไรงี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับการแนะนำตัวนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะก็ผมเนี่ยเป็นโรคประจำตัวชนิดหนึ่งซึ่งชื่อโรคเนี่ยชื่อว่าโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนซึ่งโรคนี้เนี่ยมันมีความอันตรายถึงชีวิตแล้วก็ผมเป็นเคสพิเศษที่ไม่ถึงแก่ชีวิตได้เร็วขนาดนั้นย้ำว่าได้เร็วขนาดนั้นเนาะแต่โดยพื้นฐานแล้วอายุเฉลี่ยของผมเนี่ยก็เทียบเท่าเกือบคนปกติซึ่งเจ้าตัวโรคตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นภาวะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยตัวอาการหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นตัวโรคประมาณนั้นแล้วก็ มันจะเกิดขึ้นได้จากความผิดปกติของยีนที่เราได้เรียนในวิทยาศาสตร์เนาะว่ายีนเป็นยีนด้อยยีนเด่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆกันเนาะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศซึ่งก็ผมมีอธิบายเอาไว้แล้วแหละแต่ว่ามันดันเป็น footage คนละตัวกันนะเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะตัดไปตรง footage อันนั้นกันก่อนแล้วเราเดี๋ยววนกลับมาณปัจจุบันกันอีกที โอเคโดยที่การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นโรคนี้ได้เนี่ยมันมีความซับซ้อนของตัวยีนอยู่ครับถ้าเราได้เรียนวิทยาศาสตร์กันมาเราจะรู้ว่ายีนเนี่ยเป็นตัวเชื้อพันธุกรรมอย่างหนึ่งในร่างกายของเราถูกไหมจุดเริ่มต้นของตัวโรคนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่โครโมโซมเพศครับคือโครโมโซมเพศเนี่ยเขาจะแบ่งกันอยู่หลักๆเนี่ย2ประเภทก็คือตัว X กับตัว Y ถูกไหมแล้วผู้หญิงเนี่ยจะเป็นโครโมโซมเพศที่ชื่อว่า XX ครับส่วนผู้ชายเนี่ยจะมีโครโมโซมที่ชื่อว่า XY แล้วทีนี้เนี่ยการที่จะเป็นโรคนี้ได้เนี่ยมันต้องมีความผิดปกติของตัวโรคซึ่งจะเกิดทางพาหะซึ่งพาหะในที่นี้เป็นผู้หญิงครับนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่คลอดเด็กออกมานั่นเองอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ไอ้ตัวโรคเนี่ยที่มันจะมีปัญหาเนี่ยคือโครโมโซมตัว X ครับซึ่ง X ในที่นี้เนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันมี2อันถูกไหมอันนึงมันเป็นกับไม่เป็นเขาจะเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายีนแฝงเพราะว่ามันจะแฝงอยู่ในตัว X อีกตัวหนึ่งของผู้หญิงส่วนผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็น XY ซึ่ง Y เนี่ยไอตัว Y ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีโอกาสเป็นโรคครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าสมมติว่าเขามีลูกขึ้นมาลูกคนนี้เนี่ยสมมติถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะเอา Y ของพ่อมาปึ๊บเอา Y มาเสร็จปุ๊บตอนนี้เหลือ X ละ X เนี่ยจะได้จากแม่ซึ่งมันมีโอกาส 50-50 ครับถ้าเขามียีนแฝงแล้วไอ้ยีนแฝงตรงนี้ติดมากับ X ตัวนี้ถ้ามันมารวมกันเด็กที่คลอดออกมาที่เป็นผู้ชายก็จะเป็นโรคนี้ครับแต่ถ้าสมมติลูกคนนี้เป็นลูกสาวสิ่งที่เกิดคือมันก็จะมี X ของพ่อมาปึ๊บพอมี X ของพ่อมามันก็จะมี X ของแม่มาครับแล้วถ้า X ตัวนี้ของแม่ที่มีแฝงอยู่เนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดมันมีปัญหา X อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมา support อีกตัวหนึ่งมันก็จะไม่เป็นอะไรถูกไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นยีนแฝงต่อไปครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ 50-50 ที่อาจจะไม่เป็นก็ได้เพราะทางฝั่งแม่เขามี X 2 ตัว X 2 ตัวเนี่ยมันอาจจะเป็น X ที่ไม่ได้มีแฝงก็ได้ก็คือมันก็มีความซับซ้อนของทางโครโมโซมหรืออะไรเงี้ยซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยการรักษามันเลยค่อนข้างยากครับก็เลยได้แค่ประคองอาการไม่ให้ทรุดหนักโดยเขาก็จะมีตัวยาให้เรากินเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะ ซึ่งอันนี้คือถุงยาครับแต่ว่ายาล็อตตรงนี้เนี่ยมันจะกินสำหรับ3เดือนนะแล้วก็ ยาพวกนี้เป็นยาจำกัดยาตัวพระเอกหลักเราเลยซึ่งตัวนี้คือชื่อของเขาเนี่ยเพนิโซโลนนะซึ่งเป็นยาควบคุมจากหมอเท่านั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวของสเตียรอยด์ซึ่งก็ทำให้มีผลข้างเคียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาการหิวหรือจะเป็นอาการรับเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยจะรับง่ายกว่าคนทั่วไปเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะทำให้ภูมิต้านทานของเราต่ำลงนี่คือยาตัวที่หนึ่งนะที่กินแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นยาของยาความดันครับเป็นยาที่ควบคุมเกี่ยวกับหัวใจป้องกันหัวใจล้มเหลวเนาะเพราะว่าการเป็นโรคนี้เนี่ยเขาจะเริ่มจากขาถูกไหมเนื่องจากว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมันก็เลยมีผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจด้วยก็เลยมียาตรงนี้เพิ่มมาด้วยเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับคือยาตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยคือยาแคลเซียมเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะตัวยาแคลเซียมเนี่ยมันเอามาเสริมกล้ามเนื้อที่มันไม่แข็งแรงแทนก็เลยต้องการความแข็งแกร่งของตัวกระดูกเนี่ยสูงกว่าทั่วไปเนาะก็เลยจะเป็นยาแคลเซียมนะแล้วก็ยาส่วนต่อมาเนี่ยคือยาเคลือบกระเพาะอาหารอันนี้ตัวนี้เป็นยาที่ต้องกินตัวแรกเลยนะเพราะว่าตัวยาตัวนี้เนี่ยคุณเห็นไหมตัวยาตัวนี้ที่ต้องกินอ่ะคือขั้นต่ำเลยนะขั้นต่ำคือประมาณ6เม็ดแล้วถ้าอาการหนักขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น7เม็ดซึ่งผมอยู่ในเคสที่กิน7เม็ดแล้วเนาะแต่ก่อนผมกิน6เม็ดแต่ปัจจุบันนะผมกิน7เม็ดแล้วด้วยความว่ามัน7เม็ดน่ะมันก็จะมีกรดมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะก็เลยต้องมียาเคลือบกระเพาะช่วยนะตัวนี้แล้วก็ด้วยความว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยโอกาสที่จะไปเจอแสงแดดเนี่ยมันค่อนข้างต่ำครับ ก็เลยคือแดดเนี่ยมันจะมีพวกแบบวิตามินดีหรืออะไรพวกนี้ซึ่งผมก็ค่อนข้างเหมือนร่างกายมันขาดอะครับก็เลยมียาตัวนี้ให้ผมไม่แน่ใจนะว่าคือมันเป็นยาวิตามินดีอะผมไม่แน่ใจว่ากินเพื่ออะไรนะอันนี้ผมไม่ได้แบบเตรียมข้อมูลเอาไว้นะก็กินตามที่หมอเขาสั่งอะฮะไม่มีอะไรมากเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการรักษาเบื้องต้นที่ได้ทุกคนครับนะสำหรับตัวโรคนี้แล้วก็ตัวยาเนี่ยคือสามารถเบิกได้นะเบิกเป็นบัตรทอง30 บาทหรือเบิกในคนพิการได้บัตรคนพิการก็สามารถทำได้นะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้ก็แนะนำว่าใครที่เป็นโรคนี้ไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับก็มีประมาณนี้ ก็เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นอดีตที่ผมได้ทำการเล่าไปก่อนหน้านี้นะก็อันนี้ก็มาอยู่ในปัจจุบันที่ถ่ายใหม่ <laughs> นะก็คือด้วยความว่าผมเนี่ยไม่ได้เคยชินกับการพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบอาจจะแปลกๆหน่อยนะก็ไว้ถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยผมจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นอีกนะก็ตัวโรคตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ตัวอาการเนี่ยมันจะมีการแบบการเดินที่ลำบากเดินช้าเดินลำบากแล้วก็ลุกลำบากอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยที่แบบอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวหรืออะไรเงี้ยอย่างเช่นยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวของวีลแชร์ครับซึ่งก็ณตอนนี้ผมได้ทางญาติเนี่ยเขาได้ส่งตัวรถวีลแชร์ไฟฟ้ามาให้แล้วเนาะแต่ว่าโอกาสใช้นี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวรถตัวนี้มันสามารถใช้ได้ไหมนั่นแหละซึ่งเราไม่ได้พูดเรื่องนั้นกันเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะอาการเราถึงไหนแล้วเรามีเดินช้าลุกลำบากเดินลำบากแล้วก็ล้มง่ายไอ้ล้มง่ายนี่เป็นอาการที่แบบผมล้มง่ายมากเอาจริงๆแต่ว่านั่นแหละส่วนใหญ่จะล้มเองคนเดียวช่วยเหลือตัวเองไปอะไรอย่างนี้มันก็มีความอันตรายครับเพราะว่ามันล้มได้ทุกที่เลยผมอะไม่ว่าจะเป็นที่ต่ำที่สูงที่เนินที่ลูกระนาดเอยหรือเผลอไปเหยียบอะไรสะดุดล้มอะไรเงี้ยจะง่ายกว่าคนอื่นมากมากซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาการตัวโรคนี้มันจะค่อยๆเป็นครับมันจะแบบเริ่มจากเด็กๆแล้วมันจะค่อยๆเป็นแล้วมันจะถึงขั้นถึงเดินไม่ได้แต่ว่าอันนั้นคือเคสของมาตรฐานนะที่เป็นโรคตัวนี้กันทีนี้ว่าอย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมอะเป็นเคสพิเศษมันก็เลยยังเดินได้อยู่ก็อาจจะมีคลิปที่ผมเดินทำนู่นทำนี่อะไรนี้มีบ้างนะเพราะว่ามันไม่ได้ถึงกับแบบเดินไม่ได้เลยแต่มันได้แค่แบบใช้ชีวิตเดียวครับอาจจะเดินเดินยืนยืนนั่งนั่งอะไรงี้เหมือนคนทั่วไปยังพอได้อยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปเดินเที่ยวหรือแบบอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ใช่การนั่งหน้าคอมอะครับมันค่อนข้างลำบากเนาะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือปัญหาของทางเดินหายใจนะทางเดินหายใจนี่จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในเนาะมันไม่ใช่แบบผมไม่รู้ว่าเราสามารถออกกำลังกายได้ไหมเพื่อแบบเอ้ยทำให้เราปอดเราแข็งแรงแต่คนที่เป็นโรคนี้เขาไม่สามารถออกกำลังกายได้ครับเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตัวโรคตัวเนี้ยทุกคนจะมียีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าดูเชนอยู่ทุกคนนะปกติทั่วไปมีอยู่แล้วแล้วก็มันจะทำให้ผลิตโปรตีนชนิดหนึ่งที่สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาได้แต่ว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยเขาไม่สามารถไอ้นี้ได้เพราะเนื่องจากว่ามันผิดปกตินั่นเองมันเลยไม่สามารถสร้างโปรตีนชนิดนี้ขึ้นมาได้เลยทำให้ไม่สามารถออกกำลังกายได้เพราะว่าไม่มีกล้ามเนื้อครับคือกล้ามเนื้อมันมีผลต่อแรงกายด้วยอะนะมันเลยแบบเพราะมันผลิตโปรตีนไม่ได้มันสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้มันก็เลยไม่มีแรงที่จะทำอะไรพอไม่มีแรงทำอะไรปัญหาก็มาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อต่อติดขัดกระดูกสันหลังคดอะไรอย่างนี้พวกนี้มีหมดแล้วก็พอมันเป็นปัญหาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมทางเดินหายใจใช่ไหมล่ะที่เราพูดถึงกันก่อนหน้านี้ก็คือเราจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยครับใช่คือเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเป็นของสิ่งของแบบล็อกตายตัวเลยว่าเอ้ยคนเป็นโรคนี้ต้องใช้นะแต่ผมดื้อจะเรียกดื้อก็ไม่เชิงเรียกว่าผมใช้แล้วมันอึดอัดมากกว่านอกจากเครื่องช่วยหายใจในตอนนอน ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ดูคลิปตามช่อง YouTube เนี่ยเขาจะมีแบบว่าหยุดหายใจขนาดนอนหลับอาการเดียวกันเลยก็นั่นแหละฮะและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมคนที่เป็นโรคนี้เขาถึงได้อายุสั้นเพราะว่าผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเสียชีวิตกัน อายุประมาณ20ปีก่อน20หรือประมาณ20ต้นๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเสียชีวิตลงนะก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่มีวิธีรักษานะได้แต่รักษาตามอาการกันไปเป็นเรื่องราวของผมเองที่ประสบพบเจอเกี่ยวกับการเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนก็เลยอยากจะฝากถึงใครก็แล้วแต่ที่ได้เห็นคลิปนี้หรือว่า มีคนเป็นโรคนี้อยู่นะอยากให้เข้าใจเขาหน่อยหรือว่ามันก็พูดยากครับเพราะว่าด้วยตัวผมเองอ่ะก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่ก็มีความกังวลระดับหนึ่งก็เลยมีได้แบบต่อจิตแพทย์ไปเรียบร้อยแล้วว่าผมจะนัดหาเข้าหาซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวอีก part หนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการไปพบจิตแพทย์กับโรงพยาบาลรัฐนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม
笑顔が恋しくて星に願うのまた会えるよね。